คือมันจะไม่ต้องรัดนะครับ คือว่ามันต้องมันต้อง คือตอนพอใส่อย่างนี้ปุ๊บมันต้องเข้าไปแล้วอะ เพราะไม่งั้นอันนี้พอมันรัดมันก็จะ เหลือนะ เนี่ยมันจะย่นย่นอย่างนี้ฮะ
แล้วทีนี้เราก็สับสลายเกล็ดตรงกลางหลังเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันหุบเข้านิดนึงแล้วก็ออกมาอย่างนี้ที่ดูว่าตรงนี้มันอยู่กับสะโพกแล้วนะ
อืม
แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวนี้
ผมว่าต้องเพิ่มนี่ขึ้นนิดนึงฮะก้นมันตรงนี้มันดูต่ำไปฮะ
จ้ะเพิ่มก็ได้คิดได้เลย
อืม แต่ว่าตรงนี้ถูกแล้วนะ
จ้ะเพิ่มแค่ชิ้นกลางชิ้นนี้นะขึ้นไป
อืมเพิ่มแค่ชิ้นผ้าเนี่ยขึ้นไปครับแล้วก็ไปลดข้างบนเอา
จ้ะขึ้นไป ใช่
นี่มันจะประมาณนี้ครับ อ๋อมันก็เป็นโค้งเลยฮะชิ้นนี้จะต้องโค้งใช่ไหม
จ้ะใช่ชิ้นนี้จะต้องโค้งมันจะได้แนบกับสะโพกคนไง
อืม แล้วมันจะดึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะดึงตัวนี้เข้ามาแล้วมันตัวนี้ก็จะได้เข้าไปหาเอวคนด้วย
ตรงนี้ไม่ต้องแก้มันใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แล้วพอผูกปุ๊บมันก็จะได้ไม่ย่น อืม หันหน้ามาหน่อย อืม ประมาณนี้นะ
คุณน้ำรู้สึกว่าพอดีไหมคะ
พอดีค่ะ ก็ใส่ก็แค่ผูก
ความยาว
จ้ะ
เอ๊ะตรงนี้มัน อย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่จิตร
เข้าอีกได้นะเข้าไหม
อืมอย่างนี้ดีกว่ามันมันเยอะไป
อ๋อได้ค่ะ
อืมมันเยอะไป
สลายตรงนี้ออกเนาะท้องแข็ง
อืมใช่ครับ
ได้
หักเข้าไปเลยครับเสื้อตรงนี้มันไม่มีใครยกอย่างนี้อยู่แล้วนะ
จ้ะ ค่ะ
ก็เข้าเก็บตรงนี้นะ
จ้ะ
นี่ลดตรงนี้ครับได้อยู่
ได้
อ่า โอเคครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ไม่มีอะไรติเลยครับตรงนี้สวยมาก
จ้ะ